แฟนคลับแห่เม้นต์นักร้องดังเปลี่ยนมาทำอาชีพใหม่ สำหรับไผ่พงศธรที่แม้ว่าคิวงานจะถูกยกเลิกไปจนว่างในช่วงนี้ แต่ก็ยังตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆและหาอะไรทำเพื่อไม่ให้เวลาสูญเปล่า โดยทางไผ่ยังได้ไปเที่ยวหาพี่สาวที่บ้านร้านลาบคนบ้านเดียวกัน ทางไผ่ยังได้โพสต์ภาพการปิ้งลูกชิ้นไว้บนเพจของตัวเอง พร้อมด้วยแคปชั่นว่า แวะหาเอื้อยอยู่ร้านคนบ้านเดียวกัน กินข้าวแลงนำเอื้อยครับ เอาพระหลวงปู่ฟู มาฝากเอื้อยนำครับ แวะเติมกำลังใจ พี่สาวร้านคนบ้านเดียวกัน หลังจากภาพของไผ่ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม พร้อมขอให้ร้านของพี่สาวหนุ่มไผ่นั้นขายดิบขายดี เพราะอาหารแต่ละอย่างนั้นทำได้น่าทานเป็นอย่างมาก เห็นอย่างนี้แล้วใครอยู่ใกล้ๆก็ไปอุดหนุนพี่สาวหนุ่มไผ่ได้ ที่ร้านลาบคนบ้านเดียวกัน